หลักฐานครบแล้วเตรียมปิดคดีน้องชมพู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายสุนี Channel นะคะ
คลิปนี้แม่ปุ๋มก็ยังเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับน้องชมพู่นะคะที่ได้หายตัวไปจากบ้านกกอกอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม 63 ที่ผ่านมานะคะนี่ก็นานพอสมควรนะคะตอนนี้ตำรวจก็ยังปิดคดียังไม่ได้นะคะล่าสุดนะคะโลกโซเชียลมีการตั้งคำถามใน Facebook ของน้าแตนะคะน้องชายของแม่น้องชมพู่นะคะที่ หากดูจากไทม์ไลน์บน Facebook นะคะพบว่าหลายโพสต์เลยนะคะมีการพิมพ์ทำนองว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วแต่พูดไม่ได้นะทำให้คนตั้งข้อสังเกตนะคะว่า ทำไมรู้ตัวคนร้ายแล้วไม่จับสักทีนะคะขณะที่น้าแตนะคะบอกว่าใครจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่และการที่โพสต์รูปหลานและบอกว่าเดี๋ยวจัดให้เพราะคิดถึงหลานตอนมีชีวิตอยู่อะไรที่ทำให้ได้ก็จะทำให้ใครโทรมาบอกอะไรตามความเชื่อก็พร้อมทำส่วนที่ชาวโซเชียลตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับแหวนวงหนึ่งที่เก็บได้ใกล้กับบริเวณที่เสียชีวิตของน้องชมพู่นะคะลักษณะเป็นแหวนเงินเกลี้ยงนะคะและก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นวงเดียวกันกับของน้าแตหรือไม่ ซึ่งในช่วงที่ น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ยนะคะไม่พบว่าน้าแตใส่แหวนวงนี้เลยโดยน้าแตเนี่ยก็ได้ชี้แจงนะคะว่าแหวนวงนั้นรุ่นพี่ซื้อมาฝากได้ 7-8 ปีแล้วนะคะใส่ได้ทั้งนิ้วนางและนิ้วก้อยแต่ตนก็ไม่ได้ใส่มา 6 ปีกว่าแล้วเพราะแพ้นะคะอีกทั้งทำฟาร์มหนูจึงไม่ได้ใส่อีกเลยช่วงก่อนที่น้องหายไปก็ไม่ได้ใส่แหวนแล้ว ไม่แน่ใจว่าเก็บแหวนไว้ไหนด้วยอาจจะเป็นที่บ้านหรือถ้าหากว่าหาเจอแล้วจะนำมาให้ดูนะคะอันนี้เป็นน้าแตพูดนะคะขณะที่มีชาวบ้านกกอกแต่ไม่เปิดเผยตัวนะคะตั้งข้อสังเกตและให้ข้อมูลอ้างว่าก่อนน้องชมพู่จะหายตัวไประยะหลังพฤติกรรมของพ่อแม่น้องชมพู่ได้เปลี่ยนไป จากที่ไม่เคยดุหรือตีลูกก็พบว่าพ่อดุน้องชมพู่มากขึ้นนะคะแต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะน้องเนี่ยเริ่มโตนะคะเด็กเริ่มโตอาจจะซุกซนไปบ้างจึงต้องเปลี่ยนวิธีการอบรมและพ่อก็ยังมีการตีน้องด้วยถ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเมื่อถามนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่นะคะพ่อมั่นใจว่าไม่เคยตีน้องเลยมีบางครั้งที่โกรธนะคะแต่ก็ไม่เคยตีเลยสักครั้ง พ่อยังโต้เรื่องที่ถูกขุดคุยว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆหรือไม่ ซึ่งนายอนามัยนะคะยืนยันว่าทั้งน้องสดิ้งและน้องชมพู่คือลูกแท้ๆของตนไม่ใช่ลูกคนอื่นพร้อมโชว์หลักฐานนะคะเป็นใบสูติบัตรให้ดูนะคะและว่าจะให้ยืนยันการตรวจ DNA ก็ได้นะคะในส่วนของลุงพลนะคะหลังจากที่มีคนทักว่าชะตาใกล้ขาดแล้วนะคะลุงพลได้เดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งนะคะซึ่งห่างจากบ้านประมาณ100 กิโลเมตรนะคะซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่า ได้เจอกับลุงพลกลางทางเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา โดยลุงพลบอกว่าเขาก็ไม่ให้ทำพิธีและอ้างว่าเขาไม่ให้เข้า แต่ยังไม่ทราบสาเหตุว่าคืออะไรนะคะ ล่าสุดวันที่ 5 สิงหาคมนะคะ ทางตำรวจได้ออกมาแถลงความคืบหน้านะคะว่าในการดำเนินการของเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งฝ่ายสืบสวน สอบสวน ทุกส่วนได้ร่วมกันทำงานนะคะ ได้สอบสวนปากคำกว่า 900 คนทั้งในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงภายใน 1-2 วัน จะได้รับรายงานผลการตรวจพิสูจน์ทาง DNA จากหลายสถาบัน โรงพยาบาล ซึ่งในการนำผลตรวจ DNA การตรวจร่างกายต่างๆ เป็นรายงานที่มีความสำคัญ จะนำไปประกอบสำนวน หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่าทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนี้ ทำไมก่อนหน้านี้ไปจับคดีอื่นได้ ขอเรียนว่าในการสืบสวนสอบสวนติดตามตัวคนร้าย เราดำเนินการเป็นขั้นตอน และยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งไป ทั้งตัวน้องเดินไปเสียชีวิตเอง หรือมีใครพาไปทำให้เสียชีวิต การขออนุมัติศาลให้ออกหมายจับใครก็ต้องมีขั้นตอน อยากมั่นใจว่าออกหมายจับผู้ต้องหาไม่ผิดตัว ส่วนเรื่องพยานหลักฐานและ DNA ของน้องชมพู่รายละเอียดเปิดเผยเท่าที่ได้ ขอให้เป็นเรื่องพนักงานสอบสวน หากผล DNA ออกคงต้องดูด้านนายแพทย์ศักดิ์สิทธิ์บุญลักษณ์หัวหน้ากลุ่มงานนิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี ผู้ผ่าชันสูตรศพน้องชมพู่คนแรก เปิดเผยผลชันสูตรอย่างละเอียดกับที่ประชุมกรรมาธิการของรัฐสภา ได้ระบุว่าได้ทำการชันสูตรศพเมื่อเวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 15 พฤษภาคม 63 ยืนยันสภาพศพภายนอกมีเพียงร่องรอยขีดข่วนที่อาจเกิดจากกิ่งไม้ ซึ่งรอยขีดขูดจะเป็นกระจายเป็นกลุ่มๆ พบว่าพบมากสุดที่แผ่นหลัง เหนือข้อเท้าด้านซ้าย ซึ่งเป็นร่องรอยที่เกิดขึ้นขณะยังมีชีวิตอยู่ ส่วนอวัยวะภายในมีหลายส่วนเริ่มเน่าจนไม่สามารถพิสูจน์ได้ ทั้งนี้ยืนยันว่าสมองและปอดไม่พบความผิดปกติที่เกิดจากการทำร้ายร่างกาย มีเพียงการเน่ากะโหลกศีรษะไม่พบการแตกร้าว คอไม่หัก ไม่มีรอยฟกช้ำ กระเพาะอาหารไม่มีอาหารหลงเหลืออยู่ มีเพียงของเหลว 10 มิลลิลิตร อวัยวะเพศไม่พบร่องรอยที่เกิดจากการถูกล่วงละเมิด ซึ่งหากไม่พบร่องรอยการทำร้ายร่างกาย มีความเป็นไปได้กรณีเด็กพลัดหลงป่าจนขาดอาหาร ขาดน้ำจนเสียชีวิต ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่นะคะ ส่วนเจ้าหน้าที่นะคะตำรวจจะปิดคดีนี้ยังไงเราก็มาติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข่าวอื่นๆคืบหน้าบุ๋มจะลงมาให้ทุกคนได้รับทราบกันนะคะ สำหรับข่าวนี้ก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ